รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ เมืองเชียงรายมีความโดดเด่นหลายด้านนะคะ ทั้งประวัติศาสตร์ วัดวาอาราม และขนบธรรมเนียมประเพณีค่ะ อีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทำให้เชียงรายเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีผู้คนหลั่งไหลไปเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด ทำให้สุด Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดรเฉลิมชัยพาเราไปเที่ยวสถานที่สำคัญในจังหวัดเชียงราย และไปกราบนมัสการขอหลักคิดเพื่อชีวิตที่เป็นสุข จากท่านเจ้าคุณพระไพศาลประชาธรวัดห้วยปลากั้งค่ะ ช่วง Focus On สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยครับ วันนี้ผมพาคุณมาอยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับบริเวณที่ผมอยู่นี่คือที่บริเวณวัดพระธาตุดอยจอมทองหรือว่าหลายๆคนเรียกสั้นๆว่าดอยทองนะครับเรามาที่นี่เพื่อจะไปหลายๆที่นะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเราที่เชียงรายเราจะไปที่บุญยสถานซึ่งมีอีกมากมายเลยครับตามผมมาครับ คุณผู้ชมครับแล้วสถานที่ที่ผมพาคุณมาอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ต้องถือว่าสำคัญและก็ศักดิ์สิทธิ์ มากที่สุดแห่งหนึ่งของเชียงรายนะครับคือที่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายหรือว่าพญาเมงรายมหาราชนะครับพ่อขุนเมงรายหรือพญาเมงรายทรงเป็นผู้สร้าง เมือง หิรัญยนครเงินยางนะครับซึ่งเป็นเมืองที่มีจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของของโยนกด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คือ ทรงเป็นพระสหายหรือเป็นเกลอกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเพราะฉะนั้นเวลาเราไปที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ที่เชียงใหม่ที่ศาลากลางหลังเก่าที่เชียงใหม่เนี่ยก็จะมีอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ก็จะมีพ่อขุนมังรายมหาราชหรือพญามังรายมหาราชพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพ่อขุนงำเมืองหรือว่าพญางำเมืองซึ่งทั้งสามองค์นั้นเป็นพระสหายกันแล้วก็ร่วมกันสร้างเมืองต่างๆซึ่งอยู่ในอาณาจักรทางด้านเหนือของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาณาจักรหนึ่งซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีประเทศไทย ก็จะเห็นได้ว่าทั้งสามพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่ทรงมีคุณูปการทรงมีพระมหากรุณาธิคุณที่จะ กอบกู้บ้านเมืองก่อร่างสร้างเมืองให้กับ คนไทยรุ่นต่อๆต่อมาจนถึงในยุคปัจจุบันนะครับ คุณผู้ชมครับและขณะนี้ผมอยู่ที่หน้าหอพระแก้วนะครับซึ่งอยู่ในวัดพระแก้วที่เชียงราย หอแห่งนี้นะครับสร้างในวโรกาสที่สมเด็จพระศรีนครินทร์บรมราชชนนีทรงเจริญพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในครั้งนั้นเนี่ยคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนชาวเชียงรายและก็ชาวไทยทั่วประเทศด้วยนะครับร่วมกันแสดงความจงรักภักดีสร้างพระพุทธรูปหยกเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลพระที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับได้รับพระราชทานนามว่าพระพุทธรัตนากรนุวัตสานุสรมงคลแปลว่าพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นอากรแห่งรัตนะเป็นมงคลอนุสรณ์เก้าสิบพรรษาและทรงโปรดให้เรียกสามัญนามว่าพระหยกเชียงรายนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในครั้งนั้นเนี่ยนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกอบพิธีพุทธาภิเษกณอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือพระแก้วนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในครั้งนั้นพุทธศาสนิกชนชาวเชียงรายและ คนทั่วประเทศนะครับที่มาร่วมงานเนี่ยนะครับก็ได้ประกอบพิธีแห่รอบเวียงและก็วางศิลาฤกษ์และในครั้งนั้นเนี่ยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงประกอบพิธีเปิดหอพระหยกแห่งนี้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือพระเจดีย์ที่เราสันนิษฐานว่าเมื่อครั้งโบราณนะฮะเมื่อประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับที่บอกว่ามีอัศนีบาทหรือมีฟ้าผ่าแล้วก็ทำให้พระเจดีย์เนี่ยทลายลงมาแล้วเห็นพระพุทธรูปอยู่ข้างในซึ่งสุดท้ายเราก็ทราบว่าเป็นพระแก้วมรกตนะครับที่วัดเนี่ยก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเจดีย์องค์นี้แหละครับเพราะว่ามีบริเวณเดียวที่สามารถจะปลูกหรือว่ามีสิ่งก่อสร้างที่เป็นเจดีย์ได้ คุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณเข้าไปในพระอุโบสถ ของวัดพระแก้วนะครับข้างในนั้นจะมีพระประธานนะครับชื่อมีพระนามว่าพระเจ้าล้านทองนะครับมีพุทธลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับ พระพุทธสิหิงค์นะครับเป็นเป็นเป็นอยู่ในกลุ่มพระสิงห์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูความงดงามไปกราบนมัสการพระองค์ท่านด้วยกันนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคือวัดร่องขุ่นนะครับซึ่งหลายคนก็รู้จักว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นวัดที่สร้างมาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับประมาณนั้น หลายคนจะรู้จักชื่ออาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ วัดร่องขุ่นเนี่ยถ้าคุณเห็นก็คือจะเป็นวัดสีขาวนะครับ ศิลปะก็จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ดูค่อนข้างจะ มาลังมาเรืองงดงามนะครับถ้ายิ่งเวลาแดดออกจัดๆนะครับสีขาวก็จะเป็นประกายสะท้อนความงดงามขึ้นมานะครับเดี๋ยวยังไงเราจะพาไปดูในสถานที่ต่างๆในบริเวณวัดร่องขุ่นด้วยกันครับตามผมมานะครับ ครับคุณผู้ชมครับเราก็ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าพระอุโบสถของวัดร่องขุ่นนะครับคุณเห็นได้ว่า ที่อยู่บริเวณก่อนจะเข้าประตูของพระอุโบสถเนี่ยนะครับคุณเห็นว่าข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นดูเหมือน เป็น กะโหลกเป็นเหมือนมือที่ขอส่วนบุญจริงๆแล้วก็เป็นคติโบราณ ของการที่เราจะพูดง่ายคือการทำวัดจะสร้างวัดก็แล้วแต่เนี่ย คือตัววัดเนี่ยจะเป็นบริเวณที่เราเรียกบุญญสถานเพราะฉะนั้นก่อนจะถึงบริเวณวัดเนี่ยก็จะเหมือนกับสิ่งที่ เราต้องผ่านสิ่งที่เป็นอุปสรรคสิ่งที่เป็นนรกสิ่งที่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องบุญนะครับเราก็เห็นได้ว่าตรงนี้เป็นการจำลองอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราจะดูง่ายๆมีมือเหมือนขอส่วนบุญมีกะโหลกนะครับ มีเหมือนกับหลายๆอย่างนะคือดูก็จะรู้เหมือนกับมือที่ชูขึ้นมาเพื่อจะขอ ให้เราช่วยเพื่อจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ สัตว์ทั้งหลายกับเพื่อนที่อยู่ในนรกทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ คุณผู้ชมครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราผ่านจุดที่เราเรียกว่าเป็น นรกนะครับที่จะเข้าสู่ดินแดนที่เราเรียกว่าเป็นสุขาวดีหรือสวรรค์เนี่ยนะครับคุณเห็นว่าส่วนข้างบนขึ้นไปเนี่ยนะครับที่อยู่เหนือมกระนะครับหรือตัวมังกรเนี่ยนะครับก็เห็นได้ว่ามีทรบาลนะครับคือเป็นเหมือนกับยักษ์สองตนนะครับตนหนึ่งก็ถือตะบองอีกตนหนึ่งก็ถือเหมือนกับง้าวหรือมีด ก็เป็นการเหมือนกับพูดให้เห็นว่า สิ่งที่เป็นสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปในเขตที่เป็นตัว พุทธสถานหรือว่าเขตที่เป็นตัวพระอุโบสถนะครับส่วนสิ่งที่เราจะเห็นว่ามังกรนะครับหรือว่ามังกรที่หรือว่าพูดง่ายคือพญานาคเนี่ยนะครับก็จะมีการคลายตัวออกมาเป็นชั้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 นอันนี้ก็เป็นศิลปะในของภาคเหนือนะครับซึ่งเราจะเห็นแบบนี้ที่ดอยสุเทพหรือว่าที่วัดต่างๆซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใน โบราณสถานของของล้านนานะครับเป็นลักษณะเดียวกันแต่ว่าที่นี่ก็จะมีความวิจิตรพิสดารมีเรื่องของรูปรูปรูปลักษณ์ลวดลายที่ ดูมากขึ้นละเอียดละออมากขึ้นนะครับแต่ว่าเราจะเห็นเรื่องแบบนี้หลายๆที่อย่างที่ผมเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ วัดต่างๆซึ่งอยู่ในเขตภาคเหนือโดยเฉพาะในเขตของล้านนาครับผม คุณผู้ชมครับและอีกที่หนึ่งที่ผมพามาดูในวัดร่องขุ่นนะครับก็ที่คุณเห็นว่าเป็น อาคารหรือหอสีขาวนะครับซึ่งก็ ลักษณะสถาปัตยกรรมในการตกแต่งเนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับพระอุโบสถแต่ตรงนี้คือเมนครับเมนเผาศพ แรกๆผมก็ไม่ทราบหรอกครับผมมาวัดร่องขุ่นก็หลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ว่า เมื่อสักครู่นะครับมาครั้งนี้ได้คุยกับเจ้าที่ของวัด ก็บอกว่าอันนี้คือเมนตอนแรกๆในการสร้างเนี่ยตั้งใจจะใช้ประโยชน์จริงๆเพื่อ การเผาศพชาวบ้านซึ่งอยู่ในละแวกวัดร่องขุ่นเนี่ยนะครับแต่ว่าพอไปไปมาแล้วเนี่ยก็มีความเห็นตรงกันว่าไม่ควรจะจัดพิธีศพเพราะว่าเนื่องจากเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยบางคนอาจจะงงแล้วก็บางทีอาจจะเกิดภาพแห่งความสังเวชก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า ก็เลยไปเอาพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้ที่บริเวณเมนแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีพระพุทธรูปตั้งอยู่ก็จะไม่นึกว่าเมนแต่ย้ำว่านี่คือเมนฮะเป็นเมนที่ค่อนข้างจะสวยมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปดูสถานที่อื่นๆในจังหวัดเชียงรายกันนะครับ อันนี้เป็นแค่หนึ่งในสถานที่ที่ผมพาคุณมาวันนี้นะครับยังมีสถานที่อื่นๆอีกมากมายซึ่งสวยงามแล้วก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เดี๋ยวเราไปตามชมด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมมาที่วัด ร่องเสือเต้นนะครับซึ่งเป็นอีกวัดหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตเมืองของเชียงรายเนี่ยนะครับ ศิลปะของวัดนี้ก็ถ้าดูแล้วเนี่ยก็จะนึกถึงวัด ร่องขุ่นนะครับก็เป็นศิลปะที่ต้องบอกว่าร่วมสมัยนะครับเน้นความ วิจิตรนะครับของลาย ที่เป็นปูนปั้นนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นลายตระกูลช่างของเชียงรายนะครับแต่ว่าวัดเนี่ยตั้งเมื่อประมาณย้อนหลังไปสักประมาณสิบปีนะฮะสิบปีมานี่เอง ถามว่าจุดเด่นของวัดนี้คืออะไรนะครับก็คือหลายๆคนชอบเรียกว่าเป็นวัดสี สีฟ้านะครับหรือว่าวัดสีครามนะครับก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ซุ้มหน้าวัดนะฮะซึ่งเป็นรูปเทวดายักษ์เป็นรูปของ พญานาคนะครับ แล้วก็บริเวณเข้ามาในตัววัดเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับแต่ว่าองค์ประกอบของพุทธรูปเนี่ยโดยเฉพาะฉากหลังเนี่ยนะฮะก็จะมีความ เป็นกนกวิจิตรนะครับซึ่ง อย่างที่บอกนะครับถ้าไปวัดร่องขุ่นจะเป็นสีขาว มาวัดร่องเสือเต้นก็จะเป็นออกสีคำคลามสีฟ้าฟ้าเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราเข้าไปดูในพระอุโบสถนะครับก็มีความวิจิตรงดงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพญานาคนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าบันแล้วก็ตัวขององค์พระพุทธรูปเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในด้วยกันนะครับ
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด ทำให้สุด Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads
วันนี้ผมจะนำคุณไปที่วัดห้วยปลากั้งที่เชียงรายนะครับเราจะไปสนทนาธรรมกับพระอาจารย์พบโชคหรือว่าพระไพศาลประชาธรนะครับ เราจะไปสนทนากับท่านเพื่อจะให้ท่านช่วยชี้แนะถึงคนที่กำลังมีความรู้สึกว่ามีความทุกข์ในชีวิตนะครับเราจะไปดูกันนะครับว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะหาทางดับมันได้อย่างไรเราไปสนทนาธรรมกับท่านด้วยกันครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ตอนนี้อยากจะมากราบ นมัสการขอให้พระอาจารย์ช่วย ให้สติกับคนไทยหลายๆคนนะฮะโดยเฉพาะคนไทยที่รู้สึกแหมทุกอย่างมันมืดมนไปเหลือเกินฮะไอ้นั่นก็เป็นปัญหาไอ้นี่ก็เป็นปัญหานะครับอยากจะให้พระอาจารย์ช่วยให้สติคนเหล่านี้หน่อยครับผม
จริงๆแล้ว คนไทยเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงพุทธศาสนาเยอะมากถึงมากที่แล้วเข้าถึงอย่างลึกซึ้งด้วย
ครับ
วันนี้ถ้าบอกว่าให้สติหรือสัมปชัญญะเชื่อว่าเด็กทั่วหัวกำปั้นก็รู้แล้ววันนี้ขออนุญาตพูดให้กำลังใจกันดีกว่า
ครับ อืม อ่าครับผมครับ
ถ้าเราจะให้กำลังใจกันเนี่ยเพราะกำลังใจเป็นสิ่งที่ที่เราสร้างเองไม่ได้ต้องให้คนอื่นสร้างให้
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นอยากจะให้กำลังใจที่ทุกๆคนกำลังประสบปัญหาโดยเฉพาะหนี้สินเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวฉุดรั้งเราจริงๆมันอยู่กับเราไม่นานแป๊บเดียวมันทุกข์ความทุกข์อยู่กับเราไม่นานอยู่แป๊บเดียวแต่แต่เราไปติดกับมันก็เหมือนอยู่นานอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนไปยึดติดกับมันมันมันทนทรมานมากเลยก็ถ้าเกิดว่าเราจะให้กำลังใจของตัวเอง
ครับ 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 อ๋อไปยึดติด อ๋อ ครับ
ในการจะอยู่บนสังคมได้อย่างมีความสุขเนี่ย
ครับ
บอกหนึ่งไม่ต้องฉลาดทั้งหมดโง่ๆบ้างก็ได้
อ๋อครับผม
แต่ทำงานชิ้นนั้นให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
นี่แล้วก็มี อ่าเราก็เดินไปเราก็มีวิธีเขาไม่เอาเราเป็นเราตายหรอกแต่
ครับ ครับ ครับผม
เงินรายได้ที่เราแม้จะหดหายไปเราก็มีวิธีปรับตัวให้เข้ากับมัน
ครับ ครับ ครับ
คนไทยฉลาดมาก
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่มีสติและสัมปชัญญะมาก
อืมครับ
เยอะมากและมีผู้เป็นผู้มีปัญญาเยอะมาก
ครับ ครับ
ฉะนั้นฉันก็ไม่เชื่อว่า ว่าคนที่วิตกกังวลที่เอาสติสัมปชัญญะหรือ
ครับ
หลักธรรมข้อไหนเข้าไปปฏิบัติแล้ว
ครับ ครับ
แล้วแล้วแตกฉานก็คือเราอยู่บนโลกมนุษย์ได้อย่างเป็นความจริงอ่ะ
ครับ ครับ
เรามีหนี้เขามีหนี้ไม่เป็นไร
ครับ
เราตกงานก็ตกงานไม่เป็นไรไม่ต้องอายใครไม่ค่อยดูถูกใครแม้จะเป็นภาระ
อ่า ครับ
เราก็มีทางออกของเราได้
คือยอมรับความจริงก่อน
ยอมรับความจริง
อะไรเกิดขึ้นก็ขอให้ยอมรับความจริงก่อนใช่ไหมพระอาจารย์ครับ
ให้เป็นเรื่องของความเป็นจริงบนโลกมนุษย์นี้แล้วจะอยู่อย่างมีความสุขสนุกสนานมาก
ครับ ทีนี้มีคำถามบอกว่าตอนนี้หลายๆคนวิตกโควิดนะครับกลัวไปหมดนะครับกลัวไม่กล้าไปไหนจะไปทำบุญก็ไม่กล้าไปอยู่บ้านก็ลูกหลานก็บอกว่าจะไปไหนผลปรากฏพวกที่อยู่บ้านบางคนติดโควิดอีกกลายเป็นปัญหาสงสัยว่าติดโควิดได้ยังไงอยากกลับเป็นถามพระอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการถ้าเราจะต้องไปไหนมาไหนบ้างไปทำบุญไปทำกุศลอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ก็น่าจะไปนะครับแต่ว่าเราก็ระวังตัว ไม่ไม่ควรจะขังตัวเองอยู่กับบ้านอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็ ไม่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 แล้วจริงๆมันหมดเวลาแล้วเพราะว่าเอ่อเรามีปัญญาแล้วกับเรื่องเราได้อยู่กับโควิดมาสามปี
ครับ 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 ครับ
เรารู้นิสัยใจคอโควิดแล้วเรารู้นิสัยใจคอเราแล้วว่า
ครับ
เราก็มีเครื่องมือป้องกัน
ครับ
ในการที่เราจะไม่ติด
ครับ
ไม่ติดโควิด
ครับ
ทุกคนฉีดวัคซีนกันหมดแล้วจะบอกใครไม่ฉีดไม่มีแล้วทุกคนฉีดวิ่งหาวัคซีนกันหมดแล้ว
ครับ ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวนี้วัคซีนหาง่ายมาก
ใช่เราใส่แมส
ครับ ครับ
แล้วเราก็ใช้เจลแอลกอฮอล์แล้วเราก็หลีกเลี่ยงการชุมนุมกันโดยเฉพาะใครที่เสี่ยงนะเรารู้หมดเรารู้หมดเราใครเสี่ยงไม่เสี่ยง
ครับ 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 เพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่ควรจะขังตัวเองอยู่กับบ้านนะครับอยากจะไปทำบุญทำทานก็ไปนะฮะ
ไม่แล้ว ไปทำบุญออกไปได้แล้วพบปะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปพบกันได้แล้ว
ระวังตัวเอง ครับ ครับ ครับญาติโยมฝากมาถามนะครับว่า สิ่งที่โรงพยาบาลทำงานใหญ่ไว้ตอนนี้นะครับเรื่องโรงพยาบาลห้วยปลากั้งเนี่ยนะครับ ญาติโยมฝากมาถามว่า อยากจะได้ อะไรยังไงที่ญาติโยมจะสามารถจะมาเป็น เหมือนกับเหมือนร่วมบุญกับพระอาจารย์ได้
จริงๆแล้วหลายๆสำนักหรือหลายๆวัดก็จะเข้าใจเรื่องของว่าต้องระดมทุน
ครับ ครับ
แต่วัดห้วยปลากั้งวัดห้วยปลากั้งไม่ได้ต้องการเงินนะ
อืมครับ
วัดด้วยต้องวัดวัดห้วยปลากั้งไม่ได้ต้องการสตางค์หนาวัดห้วยปลากั้งต้องการเวลาขอมาพิสูจน์กันก่อนขอมาดูก่อน
อืม ครับ
มาติดตามก่อนแล้วจึงจะกล้าสิ่งนั้นๆ
ครับ ครับ
การไประดมทุนเขาที่เขาไม่เข้าใจในบริบทการทำงานของเราหรือ
ครับ
ไม่เห็นคล้อยตามกับเราหรือไม่
ครับ ไม่เข้าใจสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่เข้าใจในบริบทที่เราทำฉะนั้นวันนี้ถ้าฉันจะทำอะไรแล้วไซฉันก็ไม่
ครับ ครับ
ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
แต่ส่วนใหญ่ญาติโยมที่ที่ฝากมาถามเนี่ยคือญาติโยมที่มาที่นี่เป็นประจำแต่เพียงแต่ว่า
ใช่แล้วเขาอยากทำ
ระยะสองปีมาเนี่ยญาติโยมไม่ค่อยได้มาเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่บางคนก็สูงอายุเจ็ดสิบ แปดสิบส่วนใหญ่จะแปดสิบกว่าก็เลยฝากมาถามว่าโรงพยาบาลที่เคยมาร่วมบุญกันไว้บ้างเนี่ยตอนเลิกแรกเนี่ยนะครับต้องการจะซื้อเครื่องมืออะไรยังไงแบบไหนครับผมพระอาจารย์ครับผม
ก็จริงๆแล้ว มาดูมาชมกันไหมหรือว่าอยากจะบริจาคก็บริจาคตามอัธยาศัย
ครับ ครับ ครับผมครับ
หรืออยากจะเป็นบอกตรงเนี้ยอยากเป็นของฉันเลยสามแสนห้องเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
ฉันจองเลยหรือฉันจองเตียงทันตกรรมเตียงนี้เลยสี่แสนสองหมื่นแปดพันอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าร่วมกันคนละห้าบาทสิบบาทก็ถือเป็นการที่เราทำสังคมสงเคราะห์แห่งการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ครับครับ อืม ครับผม ครับ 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 ครับ
เป็นเวทีแข่งการให้และการแบ่งปันบนวัดห้วยปลากั้ง
ใช่ครับ ครับทีนี้เท่าที่ผมดูโรงพยาบาลนี้ก็ต้องถือว่าคืบหน้าเป็นระยะระยะนะครับที่ตอนนี้โดยตรงแล้วเนี่ย ที่พระอาจารย์ได้ ได้เหมือนกับกำหนดไว้อะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลที่เพื่อชุมชนบริเวณแถวนี้นะครับทีนี้เข้าใจว่าก็ต้องมีห้องผ่าตัดมีห้องทันตกรรมอย่างที่พระอาจารย์ได้ได้กรุณาเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้จริงๆแล้วเครื่องไม้เครื่องมือคือตอนนี้ผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยนะครับเห็นถึงเรื่องของการช่วยเหลือบุคคลที่ได้รับ
ใช่
บาดเจ็บ
ใช่มากเลย
อัน พวกไม่สบาย
ใช
คนต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็บางทีก็อุบัติเหตุ
่ ใช่
มอเตอร์ไซค์เยอะมากเนี่ยนะครับผมครับ
ใช่
ก็เลยเนี่ยมีผู้ที่ฝากมากราบนมัสการถามคือทุกคนอยากจะมาช่วยแต่เพียงแต่ว่าบอกว่าเดี๋ยวให้โควิดผ่านไปก่อนผมก็เลยมากราบนมัสการ
มาเลยมาเลยถ้าเป็นแนวคิดเดียวกันระดมทุนไปทางเดียวกัน คิดถึงแห่งการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไปลงเรือลำเดียวกันแล้วก็เราไปด้วยกันเพราะเราทุกคนรู้กันแล้วว่าบนโลกนี้เอาอะไรไปไม่ได้ทิ้งไปให้หมด
ครับ ครับ ครับ
ถึงเก็บกันไว้ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีก็เอามาให้และแบ่งปันในการช่วยเหลือ
ครับ ครับ
บุคคลที่ด้อยโอกาสในการเข้าถึงระบบสาธารณสุขได้ยากก็ตรงนี้เลยแต่สำหรับโรงพยาบาลนี้เป็นเพียงโรงพยาบาลปฐมวัตถุปฐมภูมิและ
ครับ ครับ วัดภูมิครับ
ทุติยภูมิเท่านั้นเองไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลใหญ่อย่างที่คิดเพราะว่าก็สังเกตว่าโรงพยาบาลประจำอำเภอเมืองมันไม่มี
อืมครับผม อ๋อครับ ครับ ครับใช่
แต่ตรงนี้เป็นอยู่อำเภอเมือง
ครับ
เราก็เป็นโรงพยาบาลอำเภอเมืองเพื่อจะคัดกรองคนไข้
ครับ ครับ
เพราะว่าไปดูแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ในโรงพยาบาลจังหวัดก็จะเป็นป่วยเล็กๆน้อยๆเอามาอยู่กับเราเลย
ครับ ใช่ครับ อืมเพราะฉะนั้นเคสใหญ่ๆก็จะได้ส่งเข้าไปในโรงพยาบาลใหญ่ตรงนี้ก็เหมือนกับใช้ปฐมภูมิไปก่อน
แน่นอน ปฐมภูมิทุติยภูมิสองอย่าง
ครับ อ่าครับผม สุดท้ายครับอยากจะกราบนมัสการพระอาจารย์ช่วยให้กำลังใจกับผู้คนที่อาจจะแบบรู้สึกว่าบางทีชีวิตมันดูมืดๆหมองๆทั้งๆที่พระอาจารย์บอกว่าทุกคนเนี่ยมีสติปัญญาแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็เหมือนกับผงเข้าตาครับครับ
ก็อย่าลืมว่า เรามีเราเป็นพรรคพวกเดียวกัน ไม่ใช่เราคนเดียวที่เดือดร้อน คนอื่นเขาก็เดือดร้อนกับเราด้วย
ครับ ครับ
ฉะนั้นเราเดือดร้อนไปพร้อมๆกัน เรามีสุขไปพร้อมๆกัน แม้เราจะมีความทุกข์ เราก็เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขไปด้วยกัน
ครับ
ฉะนั้นในโอกาสนี้ก็อยากจะอำนวยอวยพรอวยผลให้ทุกคนทุกท่าน ให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นข้อเสนียดจันใด อุปสรรคใดๆจงมาลายหายสิ้น คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา รุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์ ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกประการนั้นเทอญ
คุณผู้ชมครับแล้วทั้งหมดที่ผมพาคุณมาเที่ยวที่เมืองเชียงรายในครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะไปกราบขอพรจากวัดต่างๆนะครับ ไปกราบที่พระบรมราชานุสาวรีย์ของพ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับ รวมทั้งไปสนทนาธรรมกับพระอาจารย์พบโชคครับ วันนี้ก็เชื่อได้ว่าคุณคงจะได้ข้อมูลได้สาระจากการมาเที่ยวเมืองเชียงรายในครั้งนี้นะครับ จริงๆเชียงรายยังมีที่เที่ยวอีกมากมายนะครับ วันหน้าเมื่อโอกาส ดีแล้วก็มีความเหมาะสมเนี่ยนะครับ ผมจะชวนคุณมาเที่ยวสถานที่สำคัญอื่นๆในเชียงรายครับ วันนี้ต้องกราบลาคุณด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ช่วง Society วันนี้นะคะ แวดวงสังคมมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด นางวิภาวรรณ มหาดำรงกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทสีทองพาณิชย์จำกัด จับมือลูมอนดิ บริษัทแม่ของ Luminox เปิดตัว Luminox Bear Grylls Survival Eco Master Thai Chronograph สามเจ็ดสี่ศูนย์ ผลิตจากขยะพลาสติกอัพไซเคิล มาพร้อมกับโทนสีสุดเท่ หน้าปัดและสาย ทั้งเหลืองเขียวและน้ำเงิน พร้อมจัดทริปรักโลกรักทะเล นำรายได้ส่วนหนึ่งสมทบทุนช่วยเหลือกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง เนื่องในโอกาสวันคุ้มครองโลก นำผู้บริหารสีทองพาณิชย์และลูมิน็อกซ์ เหล่าเซเลบริตี้ กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่รักธรรมชาติและสื่อมวลชน พร้อมเต้ยพงศกรเมตตาริกานนท์ ซุปตาหนุ่มหัวใจสีเขียว มาร่วมกันเก็บขยะทะเล ดูแลสิ่งแวดล้อม เยี่ยมชมเต่าทะเลที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมชายฝั่งตะวันออก พร้อมปล่อยเต่าทะเล สัตว์ทะเลหายากใกล้สูญพันธุ์ กลับคืนสู่ท้องทะเลที่สวยงาม ณ เกาะมันในจังหวัดระยอง ปิดฉากไปพร้อมกับความประทับใจกับงานประเพณีอันดีงามของไทย Water Festival สองพันยี่สิบสอง เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทยปีที่ เจ็ด ภายใต้แนวคิด สายน้ำยามฟ้าใส โดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ผสานความร่วมมือกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวัฒนธรรม กองทัพเรือ กรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และเครือข่ายพันธมิตรร่วมกันจัดขึ้น รวมทั้งขานรับนโยบายภาครัฐ ที่สนับสนุนให้ประชาชนท่องเที่ยวตามแบบชีวิตวิถีใหม่ เที่ยวสนุกอย่างปลอดภัย ตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุข ใน สี่ ภาค หก จังหวัดของประเทศไทย มีกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ลำพูน ภูเก็ต อุดรธานี และขอนแก่น สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ LIFE VARIETY หมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ